สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่งรถยันมาร์ 11 แรงเนาะครับ 51 แรงยันมาร์ครับผม รถคันนี้สวยนะครับ เดิมๆครับ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 1,820 ชั่วโมงครับผม สวยทุกจุดนะครับ หลังคาก็ยังสดใสสวยงามครับ บ่แตกบ่ร้าว หลังคาเดิมๆครับผม เบาะก็ยังบ่ขาดครับ รถคอนโซลหน้าบ่หลวมครับ แน่น ใช้งานปกติ ระบบไฮดรอลิกใช้งานสมบูรณ์ครับคันนี้ ยางยังเหลืออยู่ 80% อยู่ครับ ยางยังสวยอยู่ครับรถคันนี้ เดี๋ยวพาย่างเบิ่งรอบคันครับ 465,000 นะครับคันนี้ สวย ผ่อนได้ครับคันนี้ผ่อนได้ สามารถดาวน์ได้ครับคันนี้ ดาวน์ 50,000 ครับผม ผ่อนเป็นรายปีรายเดือนก็ได้ครับผม ลูกค้าท่านใดที่สนใจ อยากซื้อรถคันนี้ก็คือโทรเข้ามาครับ ที่เบอร์ 0630505118 หรือ 0636255780 นะครับ รถอยู่อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยนะครับ รถคันนี้สวยครับ มาฟังเสียงกันครับ โอ้ ร้อนบิดกุญแจผิดเทื่อนึงครับ โอเคครับ เดี๋ยวเบิ้ล เดี๋ยวเบิ้ลครับ รถสวยอยู่นะครับ เครื่องแน่นอยู่ครับ แต่รถบ่ค่อยได้ใช้งานจะมีควันขาวๆแน่นิดนึงครับ พอใช้งานไปสักพักเดี๋ยวก็หายไป เป็นธรรมดาครับ เครื่องยนต์ดี เครื่องยนต์แน่นครับ ระบบไฮดรอลิกทุกอย่างใช้งานปกติครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับ ที่เบอร์ที่ลงไว้ ที่ว่าลงเมื่อกี้เนี่ยครับ 0630505118 หรือ 0636255780 นะครับ รถอยู่อำเภอวังสะพุงนะครับ จังหวัดเลยครับ เป็นร้านดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะครับผม มีรถให้เลือกหลายคันนะครับ คุยง่ายครับ เข้ามาคุยกันได้ครับ เป็นกันเองครับ ยินดีต้อนรับทุกคนครับผม ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมครับผม เพิ่งหัดเฮ็ดคลิปครั้งแรกครับ ขออภัยที่เว้าติดๆขัดๆแน่เด้อ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับ